สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูปูเป้อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะสอนทำแบบฝึกหัดนะคะเด็กๆ ขอให้เด็กๆเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาเลย
เอาละค่ะวันนี้นะคะ คุณครูปูเป้ก็มีห้องต่างๆของบ้านมาให้เด็กๆดูนะคะ ดูสิคะบ้านหลังนี้อ่ามีห้องอะไรบ้างคะเด็กๆ มาดูห้องแรกนะคะ ห้องแรกมีอะไรเอ่ยมีชักโครกแล้วก็มีอ่างอาบน้ำห้องอะไรคะเด็กๆอ่าห้องน้ำใช่ไหมคะถัดจากห้องน้ำมีอะไรเอ่ยมีเตียงนอน ห้องนอนใช่ไหมคะเด็กๆห้องนอนก็จะมีเตียงนอนใช่ไหมลูกมีหมอนมีผ้าห่มเอาไว้นอนใช่ไหมคะต่อไปห้องข้างล่างเป็นห้องนั่งเล่นมีโซฟาไว้ดูทีวีไว้ทำการบ้านก็ได้นะคะอีกห้องนึงมีอะไรเอ่ยคะมีตู้เย็นมีที่ล้างจานมีจานมีช้อนมีเครื่องปรุงห้องอะไรลูก ถูกต้องห้องครัวใช่ไหมคะเอาไว้ทำอาหารใช่ไหมลูกเก่งมากเลยคุณครูปูเป้เคยสอนเด็กๆแล้วใช่ไหมคะว่าห้องครัวเอาไว้ประกอบอาหารทำอาหารแล้วก็เอาไว้ทานอาหารก็ได้ใช่ไหมคะห้องนอนก็เอาไว้นอนใช่ไหมลูกอ่าห้องอาบน้ำก็ไว้ชำระร่างกายให้สะอาดโอเคมีอยู่สี่ห้องให้เด็กๆดูนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องแรกกันก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูว่าห้องแรกเอาไว้ทำอะไรบ้างนะคะไปดูกันเลยเราเข้ามาในบ้านหลังนี้แล้วนะคะเรามาที่ห้องแรกโอ้ยบ้านหลังนี้สวยจังเลยมีโต๊ะกินข้าวใหญ่มากว้าวมีที่ทำกับข้าวสวยเลยห้องอะไรลูก ห้องครัวใช่ไหมคะห้องครัวเอาไว้ทำอะไรคะเนี่ยอุ้ยน้องเขากำลังทำอะไรคะทานอาหารใช่ไหมลูกทานอาหารนี่ครบห้าหมู่มีไข่ดาวมีผลไม้มีนมต่อไปโอ้โหเมื่อทานเสร็จแล้วต้องเป็นยังไงคะต้องรู้จักเก็บจานใช่ไหมลูกเก็บจานหรือว่าอาจจะล้างจานเก็บจานช่วยคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ หลังจากทานข้าวเสร็จเด็กๆต้องรู้จักทำอะไรลูกทำความสะอาดฟันใช่ไหมลูกแปรงฟัน ฟันของเราจะได้สะอาดนะคะเปิดมาที่ห้องต่อไปค่ะเด็กๆโอ้โหห้องนี้สวยมากมีแต่สีชมพูเลยเตียงนอนน่ารักมากเลยค่ะเด็กๆมีหมอนมีผ้าห่มสีชมพูอันนี้ห้องอะไรลูก ว้าวห้องนอนใช่ไหมคะห้องนอนเราก็จะเอาไว้ทำอะไรคะเด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรหลับปุ๋ยเลยเอาไว้นอนใช่ไหมลูกห้องนอนเอาไว้นอนพักผ่อนเรานอนช่วงไหนบ้างคะ อ่าเรานอนในช่วงกลางคืนใช่ไหมลูกตอนที่มืดๆเห็นไหมคะมีพระจันทร์แล้วก็มีดาวนะคะและเราตื่นในตอนเช้านะคะตื่นในตอนเช้าเห็นไหมคะเด็กๆมีพระอาทิตย์ส่องแสงใช่ไหมคะให้แสงสว่างแล้วให้ความอบอุ่นของร่างกายเก่งมากค่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวห้องต่อไปกันเลยโอ้โห ห้องนี้เป็นยังไงคะห้องสีฟ้ามีที่อาบน้ำมีชักโครกเอาไว้ทำอะไรลูก ห้องน้ำหรือว่าห้องอาบน้ำใช่ไหมคะเอาไว้ชำระร่างกายนะคะเมื่อเราไปเล่นฟุตบอลหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะกลับมามีเหงื่อเราก็ต้องอาบน้ำชำระร่างกายเสร็จเราก็ต้องชำระร่างกายเสร็จแล้วเราก็ต้องซักผ้านะคะซักผ้าตากผ้าพับผ้าช่วยคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะเราไม่ควรที่จะออกไปข้างนอกใช่ไหมคะอยู่บ้านหรือถ้าออกไปข้างนอกเด็กๆก็ต้องใส่แมสล้างเจลแอลกอฮอล์แล้วก็วัดอุณหภูมินะลูกนะ ต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆ เปิดแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ เตรียมดินสอ เตรียมยางลบให้เรียบร้อยนะลูกนะ แบบฝึกหัดวันนี้ง่ายนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันเลยนะคะอ่าแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆลากเส้น โยงภาพเด็กไปหาภาพห้องต่างๆ ในบ้านที่สัมพันธ์กันนะคะ พาเด็กๆสามคนนี้ไปห้องต่างๆ แล้วเราไปดูนะคะว่าเด็กทั้งสามคนนี้เขาจะอยากไปห้องไหนบ้างนะคะ มาดูเด็กผู้หญิงคนแรก โอ้โหเขาจับท้องอยู่ใช่ไหมลูก เขารู้สึกหิวข้าว เราจะพาเขาไปเที่ยวห้องไหนดีคะ ถูกต้องค่ะ ต้องไปห้องที่มีกับข้าวใช่ไหมลูก ก็คือไปห้องครัวนั่นเองนะคะ เราก็พาน้องไปห้องครัวไปกินข้าวกันเลยนะคะ เห็นไหมคะคุณครูปูเป้ลากเส้น ต่อไปเด็กผู้ชายคนนี้บอกว่า โอ้ยคุณครู ผมง่วงนอนจังเลย พาผมไปนอนได้ไหมคะอ่าได้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปนอนนะลูกนะ ตามคุณครูมาเลยนะคะ พาเขาไปที่ห้องนอน ห้องนอนก็ต้องมีเตียงนอนใช่ไหมลูก ต่อไปน้องสุดท้ายบอกว่า คุณครูครับ ผมเหนื่อยจังเลย ผมไปเล่นฟุตบอลมาดูเสื้อผ้าผมสิครับ เลอะเปอะเปื้อนหมดเลย ผมอยากจะอาบน้ำนะครับ พาผมไปห้องน้ำหน่อย ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูพาไปห้องน้ำนะ ตามคุณครูมาเลย เห็นไหมคะ ลากเส้นง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะลูก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย